ผมลืมบอกไปนะครับพ่นลงในดินด้วยนะยังแบกอยู่นะผมไม่มีแบบเครื่องพ่นรากฝนตกสลับแดดนะครับ30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับกันครับผม30 ซีซีเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ใช้ได้ผมจะผสมง่ายๆเลยผมจะผสมใส่ถังที่ผมใช้หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณส่วนตัวนี้จะเป็นยาลาช่วยป้องกันโรคใบแก้วนะครับสาหร่ายบวกอะมิโนนะตัวนี้จะเป็นปุ๋ยนะ สวัสดีครับวันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักนะครับยาที่ผมใช้กับทุเรียนนะผมใช้ยาตัวไหนผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าผมมียาตัวไหนบ้างที่ผมใช้กับทุเรียนนะมาดูกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นปุ๋ยนะ20 ซีซีนะครับผมต้องบอกก่อนว่าทุกคนไม่ต้องใช้เหมือนผมก็ได้นะไม่ต้องเป็นยี่ห้อเหมือนผมก็ได้นะแต่ขอเป็นตัวหน้าสูงนะหรือบางคนก็จะใช้ปุ๋ยเกล็ดก็ได้ที่มีตัวหน้าสูงนะครับผมกระตุ้นในการแตกยอดนะ พวกนี้ นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสาหร่ายบวกอะมิโนนะตัวนี้ก็จะ ช่วยส่งเสริม กระตุ้นในการแตกยอดนะครับผมให้พืชมีการแตกยอดแล้วก็ขยายใบนะครับผมตัวนี้นะ เป็นสาหร่ายบวกอะมิโนนะครับผมอยู่ในขวดเดียวนะตัวนี้ประโยชน์ก็มีค่อนข้างจะเยอะ นะครับผม ตัวนี้นะที่ผมใช้นะก็จะมีปุ๋ยตัวหน้าสูงแล้วก็จะมีสาหร่ายบวกอะมิโนนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นซิงค์นะช่วยป้องกันโรคใบแก้วนะครับผมนะโรคใบแก้วตัวนี้นะผมจะใช้ ตอนที่อากาศที่ฟ้าปิดนะหรือแบบอากาศไม่นิ่งหรือหนาวจัดหรือร้อนจัดนะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับผมช่วยลดอาการเครียดของต้นไม้ได้นะครับผมนะซิงค์ แล้วก็จากนั้นก็จะมี อันนี้จะเป็นยาลานะส่วนตัวนี้จะเป็นยาลานะครับก็ป้องกันพวกเชื้อราที่มาทำลายต้นทุเรียนของเรานะครับผมพวกโรคใบจุดนะครับโรคใบจุดใบด่างใบติดนะครับผมก็จะใช้นะ ผมจะ ใช้พ่นทุกครั้งผมก็จะติดยาเชื้อราไปด้วยนะครับผม นะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็เป็นสารกำจัดแมลงนะที่ผมใช้หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ5ตัวนะครับผม นะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาผสมนะคือวิธีการผสมผมแบบผมจะผสมง่ายๆเลยผมจะผสมใส่ถังทีเดียวเลยผมไม่ได้มีไม้คงไม้คนเหมือนเขานะมาดูกันครับผม ตัวแรกก็จะเป็นปุ๋ยนะครับตัวนี้20 ซีซีนะถ้าทุกคนมีตัวไหนที่มีตัวหน้าสูงใช้ได้นะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ใช้ได้นะครับผมจะใช้อยู่ประมาณ20-30 ซีซีนะครับผม นี่นะจะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมสาหร่ายบวกอะมิโนนะไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นเหมือนผมนะครับผมขอให้เป็นสาหร่ายบวกอะมิโนนะมันจะช่วยในการกระตุ้นของ ต้นไม้ของเราได้นะครับผมนะกระตุ้นการแตกยอดใหม่นะครับผมขยายใบผมก็จะใช้เหมือนกันครับผม30 ซีซีเหมือนกันนะ ตัวนี้ จากนั้นก็จะเป็นซิงค์นะครับผมตัวนี้นะ ซิงค์ก็ใช้เหมือนกันครับผมนะช่วยสร้างคลอโรฟิลนะครับทำให้ใบเขียวสมบูรณ์นะครับแล้วก็ช่วยให้พืชทนทานต่ออากาศร้อนจัดหรือหนาวจัดนะครับผมตัวนี้ป้องกันโรคใบแก้วนะซิงค์ ใบแก้วก็มันจะเป็นแบบกิ่งก้านที่แบบหลุดร่วงไม่มีใบนะอาการของนั้นนะผมก็จะใช้มันกันครับผม30 ซีซี 30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับลืมบอกไป เขย่าก่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยาเชื้อรานะ ใช้เหมือนกันครับ30 ซีซีเหมือนกันตัวนี้ก็ นะครับ30 ซีซีเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกสลับแดดนะครับ ก็ต้องมียาเชื้อรานะผม เพราะว่าผมเห็นใบทุเรียนผมเริ่มมีเชื้อราเข้าแล้วนะครับผม ทุเรียนมันค่อนข้างที่จะ ดูแลยากนะครับผมถ้าใครไม่ใส่ใจก็ ปลูกไปก็ไม่ค่อยได้กินนะครับผม ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นยา สารกำจัดแมลงนะ ผมจะใช้แบบผงนะผมตัวนี้ก็ นะครับ หลักๆผมก็จะมีอยู่ประมาณ5ตัวนะที่ผมใช้นะก็ดูตามใบนะครับผมใบทุเรียนถ้าใบทุเรียนยังเล็กอยู่ผมก็จะใช้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงนะครับ หลังจากใบทุเรียนมันเริ่มขยายผมก็จะเปลี่ยนสูตรนะครับผมสูตรปุ๋ยนะไปใช้อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวผมวันหลังเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะแต่วันนี้ผมจะพามาถ่าย ตัวนี้ก่อนนะครับพามาดูปุ๋ยที่ผมใช้ในการกระตุ้นยอด นะครับผม แบบทำแบบง่ายๆนะครับ ผมทำแบบง่ายๆนะครับทุเรียนผมไม่เยอะนะผมไม่ได้ผสมใส่ ถังใส่ อะไรเหมือนเขานะ ทำแบบนี้นะมาเอาขึ้นมา ก็ประมาณนี้เลย จากนั้นก็ ใส่น้ำเต็มแล้วก็เขย่าเขย่าให้ยามันเข้ากันหน่อยนะครับผม พ่นนะครับประมาณ10 วันครั้งนะครับหรือ7 วันครั้งนะประมาณนี้แล้วแต่ใครจะเลือกนะครับเลือกเอาว่า จะเอา7 วันหรือ10 วันก็อันนั้นนะส่วนตัวผมก็ประมาณ10 วันครั้งหนึ่งหรือ7 วันครั้งหนึ่งนะครับพ่นครั้งหนึ่งนะ ถ้าช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงหน้าฝนมันก็พ่นบ่อยหน่อยนะครับกลัวเชื้อรา ดูก่อนครับผมพามาดูต้นทุเรียนก่อนนะก่อนที่ผมจะพ่นนะเห็นไหมครับ ใบเริ่มแตกออกมาเป็นลักษณะนี้นะเริ่มแตกยอดเป็นลักษณะนี้เลยผมอันนี้คือผมใส่ปุ๋ยไปประมาณ น่าจะได้ประมาณสัก เกือบ10 วันแล้วล่ะนะครับผมก็เริ่มแตกยอดออกมาสวยๆลักษณะนี้เลยนะแตกยอดทุกต้นนะครับพามาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ เริ่มแตกยอดแล้วครับเห็นไหม เริ่มแตกยอดแล้วตั้งเคียวตั้งปีแล้วนะครับผม นี่ผมพามาดูเห็นไหมนี่ครับ ที่ผมมาพ่น มันจะเป็นเชื้อราแล้วครับเห็นไหมลาใบจุดแล้วครับผมคือผม ไม่ได้พ่นไปประมาณเป็นเดือนแล้วนะผมไม่ได้พ่นไม่ได้ดูแลเป็นเดือน2 เดือนแล้วนะครับผมพอดีผมเข้ามาสำรวจผมเห็นแบบ เชื้อราในใบแล้วนะผมก็เลยมาป้องกันไว้นะครับผม ใบจะเขียวเข้มลักษณะนี้เลยนะ นี่มาดูต้นหนึ่งครับผม เห็นไหม แตกยอดแล้ว นะครับนี่จะเป็นเชื้อราจะเป็น เชื้อราใบจุดใบด่างเลยนะครับนี่ จะเป็นใบลักษณะนี้เลยนะต้องรีบป้องกันไว้เลยนะครับช่วงนี้นะ ไปผมจะพาทุกคนไปพ่นกัน ไปหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย ในถังเสร็จแล้วนะครับผมใส่ปุ๋ยใส่ยาเสร็จแล้วนะเราก็จะไปพ่นกันเลยครับผมไป ผมใช้แบบถัง เครื่องพ่นแบบ ยังแบกอยู่นะผมไม่มีแบบเครื่องพ่นลากสายเหมือนเขานะ ก็อาจจะลำบากกว่าเขานิดนึงมาดู พ่นให้แบบทั่วใบเลยนะ ผมลืมบอกไปนะครับพ่นลงในดินด้วยนะเพื่อป้องกันเชื้อราในดินนะครับผม พ่นทั่วใบแล้วก็พ่นลงในดินด้วย หลังจากที่เราพ่นเสร็จไปแล้วนะครับผมพ่นเสร็จไปแล้วนะ ก็ใบก็จะเปียกๆโชกๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะพามาดูเห็นไหมครับ มันเริ่มเป็นใบจุดแล้วเห็นไหม ลามันเริ่มเข้าแล้วนะเห็นไหมครับใบ นี่ครับผม นี่นะสาเหตุที่ผมต้องได้มาพ่นเห็นไหมครับขอบใบนี้พวกเชื้อรามันจะเข้านะ ครับผมหลังจากนี้อีกประมาณ7 วันนะผมก็จะมาพ่นซ้ำอีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกสลับแดดนะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับผมสำหรับทุเรียนเลยนะทุเรียนนี่ต้องป้องกันเป็นแบบ ป้องกันให้ดีๆเลยปลูก ก็ว่ายากเลยนะการดูแลยากกว่านะครับสำหรับทุเรียนนะ สำหรับนะครับใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย